ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะจ๊ะ ในวันที่เมย์ถ่าย vlog นี้เมย์มีอายุครรภ์ได้เกือบ7 เดือนแล้วค่ะท้องเมย์ในตอนนี้โตขึ้นมากทำให้การอาบน้ำของเมย์ลำบากขึ้นเยอะเลยจนถึงขั้นที่เมย์ต้องเอาเก้าอี้มานั่งอาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็ต้องมีการทาครีมบำรุงผิวอย่างแรงเพราะเมย์กลัวการแตกลายมากพอเข้าสู่ไตรมาส 3ยายมะลิแกก็เลยออกทุนให้เมย์จัดการ renovate ห้องนอนกับห้องน้ำใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เหมาะกับการดูแลเจ้ามโนราตัวน้อยของเมย์ช่วงนี้ทั้งเมย์ทั้งพี่มาก็เลยต้องมานอนในห้องรับรองแขกค่ะพี่มาก็คือลำบากไปด้วยเพราะว่าการก่อสร้างเนี้ยมันมีความระรานห้องพี่มานิดนึงวันนี้เมย์มีนัดกับยายแป้งร่ำค่ะพอดีเมย์เพิ่งไปงอแงกับนางมา ขอให้นางพาเมย์ไปที่ที่หนึ่งที่มีความสำคัญกับเมย์มากประมาณหนึ่งเลย เพราะเมื่อหลายปีก่อนช่วงที่เมย์เป็นซึมเศร้าหนักๆเพื่อนสนิทเมย์คนนึงก็ได้พาเมย์ไปรู้จักกับสถานที่แห่งนี้แล้วไปไปมาๆมันก็ได้กลายเป็นที่ที่เมย์จะไปทุกครั้งเวลาที่รู้สึกแย่หรือรู้สึกดิ่งคือแบบเมย์สามารถขับรถไปคนเดียวทันทีเลยเพื่อที่จะมานั่งโง่ๆเงียบๆคนเดียวที่เนี่ย พอสบายใจละหรือรู้สึกดีขึ้นละก็ค่อยขับรถกลับบ้านแล้วเมย์กลัวว่าพอคลอดและเมย์จะหาเวลาไปที่ที่เมย์อยากไปได้ยากขึ้นละเมย์ก็เลยต้องรีบเก็บเกี่ยวช่วงเวลาเนี้ยเอาไว้อยากจะไปไหนก็ต้องรีบไปวันนี้เมย์ก็เลยจะต้องไปที่นั่นให้ได้ อ้าว ชิบหายแหละ เฮียแต่งจะเสร็จแล้วเพิ่งรู้ตัวว่าไม่มีมาสคาร่า ล่าสุดเมย์กลับไปดูนี่เว้ยคลิป cover เพลงที่เมย์ cover ไว้เก่าๆคือเมย์กลับไปดูตั้งแต่คลิปแรกที่ลงเลยนึกออกปะซึ่งมันก็ประมาณ4 ปีคลิปแรกที่ลงคือ4 ปีก็ได้ไล่ดูไปเรื่อยตลกอ่ะมันไม่ได้เหมือนตอนเนี้ยเหมือนมันคงยังไม่ได้มั่นใจเท่าตอนนี้ใช่ปะมันเลยมีความดัดเสียงนิดนึงอ่ะและอย่างออกเสียงรอเรือแย่มากลองไปดูนะทุกคนคลิปที่เมย์ร้องเพลงเสมอของพ่อ
ก็โลกนั้นมีก็โลกนั้นมี
โกรธตัวเองมากแล้วตอนนั้นก็มีคนมาเม้นแหละว่าแบบรอเรือคุณเมย์แย่มากเม้นแนวด่าเลยแหละกลับไปดูเออจริงทุเรศมากนี่ถ้าว่างๆเดี๋ยวว่าจะ cover ใหม่ลงใหม่
อดทนกล้ำกลืนเพื่อรอ
เพื่อนรอคอย
คงพบใช่เพื่อนที่เดินฝ่าไป
ห้อง
เพื่อรอคอยหัวใจละมันร้องวันนี้
น่าเกลียดมาก
เหลือหลาย
หัวใจลำมันร้อง
เจ้านาย
น่าเกลียดอ่ะ
เจ้าขา
จะคอยถ่ายภาพ ส่วนไมค์นั้นจะรับหน้าที่ด้านเสียง ทั้งสาม เดินเข้าถ่ายบรรยากาศโดยสิ้นเชิง มันเป็นหินก้อนใหญ่ที่เชื่อกันว่ามีเรื่องสยองบนหน้ากรีดเป็นอักษร คนที่พบศพนั้นรีบเดินทางไปแจ้งกับทางการ
โอ้ลำบากเลยเนี่ย
อดทนกัน อดทนกล้ำกลืนเพื่อรอคอย พบใจ หัวใจเริ่มมัน
cover เพลง ซ้อมดีกว่า
แล้วในที่สุดยายแป้งก็มาถึงค่ะ จริงๆเมย์สงสารนางมาก เมย์ก็เลยบอกให้นางพักก่อนสักแป๊บค่อยออกก็ได้ แต่นางไม่ยอมจ้ะ นางบอกว่านางไหว งั้นเราก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดอยุธยากันเลยจ้ะ
วัดสวยเนาะ
อันนี้วัง
เมย์ขออนุญาตเรียกที่แห่งนี้สั้นๆว่าวัดนิเวศนะคะ วัดแห่งนี้จะตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ยเชี่ย
ตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอิน
เห็นนี่ไหมเห็นชมพูชมพูข้างหน้าไหมเนี่ย คือกุฏิพระ
สวยเนาะ
กุฏิสีชมพู
เพื่อนๆที่มาก็สามารถจอดรถที่ลานจอดข้างๆพระราชวังบางปะอินได้เลย พอจอดรถอะไรเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นวัดอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเลยจ้ะ ซึ่งวิธีเดียวที่เราจะข้ามไปที่วัดได้ก็คือนั่งกระเช้านั่นเอง คือเม love มาก เรียกว่าเป็นความประทับใจแรกเลย
เราข้ามมาที่ฝั่งวัดแล้วค่ะทุกคน ความประทับใจแรกตอนที่มาครั้งแรกนะคือเรื่องกระเช้าแล้วใช่ไหมความประทับใจที่สองอ่ะคือนี่เว้ยเพราะเมย์แบบเหมือนพอเมย์มาถึงเมย์ก็เพิ่งรู้เพื่อนเมย์พามาเมย์ก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยคือกุฏิพระซึ่งกุฏิพระสีชมพูคือมันน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นผู้ชายแล้วอยากบวชอ่ะก็คงจะอยากมาบวชที่เนี่ย <laughs> มันมีความสุขจัง พร้อม
ปะค่ะ
ไปค่ะ
ปั่นจักรยานไปไหมล่ะ
ของใครก็ไม่รู้ โหคิดแบบตั้งแต่หน้าวัดแล้วว่าดูคนเราดิ คือวัดเขามีแค่นี้แหละไม่ได้ใหญ่หรอกเพราะอยู่บนเกาะเล็กๆไฮไลท์ของวัดเนี้ยมันก็คืออุโบสถเขาใช่ อุโบสถคือเขาใช้ศิลปะผสมผสานศิลปะโกธินะคะเดี๋ยวเมย์จะ voice over เข้าไปแล้วกันนะคะตอนนี้ขอแบบมีความสุขก่อน
วัดนิเวศนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2419 โดยทรงโปรดให้สร้างโดยใช้ศิลปะโกธิกแบบโบสถ์ฝรั่งไอศิลปะโกธิกที่ว่าเนี่ยคือสมัยโกธิกเขาจะใช้พื้นที่ในการเขียนภาพบนฝาผนังน้อยลงเพราะรูปแบบของสถาปัตยกรรมสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีช่องเปิดค่อนข้างมากเขาก็เลยจะเน้นไปที่การออกแบบกระจกสีบนบานหน้าต่างแทนโดยเฉพาะกับพระอุโบสถของวัดที่จะเป็นอาคารมีโดมหอคอยปลายแหลมตามอย่างวิหารในสถาปัตยกรรมตะวันตก
ศิลปะของวันนี้มันจะแบบว่า เดี๋ยวเธอต้องชอบอุโบส
เรามาผิดวันค่ะ เราดันมาในวันที่เขากำลังทำการปรับปรุงบูรณะสถานที่
ไปไหนก็เจอแต่ก่อสร้างมาบ้านก็ก่อสร้างนี่ก่อสร้างเกิดมาคู่กับฝุ่นจริงๆตอนนี้กำลังลุ้นว่าโบสถ์จะปิดหรือเปล่าทุกคนคือมันสวยมากนะ เฮ้ยแกปิดว่า
จริงเหรอ
อ๋อไม่ปิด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  เฮ้ยเป็นไปได้มากเลยว่าจะปิด คืออันเนี้ย จากข้างหลังตอนนี้ก็คือมีการก่อสร้างก็ต้องไปลุ้นกันว่าข้างหน้าปิดหรือเปล่า
ระวังรถนะคะ
เปิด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  โอ้ยเขาจะปิดเหรออ๋อไม่ได้ปิด ถึงแล้วค่ะมาเราจะเฟดกล้องเข้าไปแบบงามๆ กล้องร้อนจี่เลยจะระเบิด
จุดที่เมย์บอกว่าเมย์สามารถมานั่งโง่ๆคนเดียวได้ก็คือศาลาริมน้ำหนึ่งเดียวตรงนี้
จริงๆอ่ะไม่จะเดินข้ามอีกใช่ปะ
มันจะตั้งอยู่ที่ริมน้ำทางอีกฝั่งของเกาะเอาง่ายๆก็คือเดินทะลุวัดเข้ามาเลย แล้วปกติเนี่ยไม่ว่าเมย์จะมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งเมย์ก็ไม่เคยเจอใครมานั่งตรงนี้เลยนะแต่วันเนี้ยก็คือเจอพี่ช่างก่อสร้างที่เขามาทำการบูรณะวัดเนี่ยแหละมานั่งร้องเพลงคนเดียว feel เปลี่ยวใจสุดๆเห็นไหมเมย์บอกแล้วว่าศาลาเนี่ยมันดีมันคือศาลาคนเศร้าเลยจ้ะ
มันคือปลาอะไรวะ ปลาสวายปะ
ใช่ <laughs> มั่วใช่ปะ โอ้โห
เฮ้ยปลาตะเพียนเบ้า
เออปลาปากกาเป้าแหละ
เอาจริงๆเมย์อยากจะอยู่ให้นานกว่านี้นะเมย์อยากจะพาแป้งไปหาอะไรกินกันต่อสักหน่อยก่อนที่จะกลับเป็นการตอบแทนนางอะไรแบบนี้แต่อากาศวันนี้ร้อนมากแถมเราก็มาผิดวันนะเนาะเขากำลังบูรณะ
เดี๋ยวพักการถ่ายก่อนนะคะตอนนี้กล้องร้อนมากเพราะอากาศมันร้อนมากเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปหาอะไรกินเนาะ
ใช่วัดที่เราบอกแหละ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้น
แล้วเมย์ก็คงเดินเยอะไปแบบเดินไม่เหมือนคนท้องอะจนเท้าเมย์มันบวมเต่งเลยรองเท้าเมย์จากหลวมกลายเป็นคับอะสุดท้ายพวกเราก็เลยตัดสินใจแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนิดนึงแล้วก็กลับบ้านวันนี้เราก็เลยจะจบทริปของเราไว้เท่านี้ค่ะ